คนโอนเงินก็ซวย คนมีบัญชีก็ซวย ช่วงนี้หลายคนเจอกับปัญหาบัญชีโดนอายัด เพราะถูกบัญชีม้าโอนเข้ามาเพื่อเป็นทางผ่าน ไปยังบัญชีอื่นๆของแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเว็บพนัน แล้วสงสัยกันไหม ถ้าเป็น TrueMoney Wallet ล่ะ มันจะกลายเป็นบัญชีม้าด้วยไหม ทุกคนรู้ใช่ไหมว่า บัญชีม้าเนี่ยคือบัญชีที่มิจฉาชีพใช้รับเงินโกง เอาไปฟอก เอาไปหมุน เจ้าของบัญชีโดนคดีเต็มๆ แต่พอพูดถึงธนาคาร คนก็ร้องอ๋อ ผิดแน่นอน แต่ถ้าเป็น TrueMoney Wallet ทำไมหลายคนยังงงๆ ว่ามันผิดเหมือนกันหรือเปล่า กฎหมายชัดนะครับ ไม่ว่าจะธนาคารหรือ e-wallet ถ้าคุณเอาชื่อคุณไปให้มิจฉาชีพใช้ ผิดเต็มๆ ต่างกันตรงที่ธนาคารโดนจับได้บ่อย เลยเป็นข่าวดัง ส่วน Wallet ก็ใช่ว่าจะรอด แค่คนไม่ค่อยพูดถึงเท่านั้นเอง สรุปง่ายๆ TrueMoney Wallet ก็มี เค วาย ซี สแกนหน้าสแกนบัตรเหมือนกัน ถ้าไปเป็น Wallet ม้าก็เสี่ยงติดคุก ไม่ต่างจากบัญชีธนาคารเลย อย่าคิดว่าปลอดภัยนะ แล้วคุณล่ะ คิดว่าทำไมตำรวจถึงเน้นไล่บัญชีธนาคารมากกว่า TrueMoney Wallet เพราะมันง่ายกว่าจริงๆ หรือว่ามีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า